เกมนี้พวกเราจะมาลองเล่นด่านใหม่ใน map Toilet Tower Defense กันนะ
ด่านใหม่แบบนี้ก็ต้องมาพร้อมกับตัวใหม่ด้วย
ตัวใหม่และด่านใหม่จะโหดแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
เพื่อนแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense ใน part ที่ 21 กันนะ
เย้
แล้ววันนี้นะทุกคนครับเราจะมาทำการตะลุย map นี้เลยนะตุรกี Town นะครับ
ว้าย
ล้อเล่นนะครับทุกคนครับมันไม่ใช่ตุรกี Town มันคือ Turkey Town นั่นเองนะ
เฮ้
นั่นแหละทุกคนครับเนี่ยเรามาดูซิเป็นไงรายละเอียดแบบนี้โอ้โหดูดิพวกนายมีอาหารตรงนี้ด้วยเว้ยดู
เล็กแค่นี้ฉันกินแถวหนึ่งจะไม่อิ่มเลยอะเนี่ย
แล้ววันนี้คือผมก็มีตัวใหม่ทุกคนครับนี่ครบทุกตัวเลยนะที่มาใหม่นะพวกนายจะมาเล่นกันเลยเว้ยทีเดียวเลยฮะ มาลองดูระดับกันสิไอ้ระดับมันคือมันแบบเดียวกับสุสานเลยนะเนี่ย
โอ้ยยากพอๆกันเลยอะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่ามาดูซิว่าจะผ่านไหมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
และก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อพวกเราด้วย
พร้อมกันหรือยังพวกนาย
พร้อมแล
พร้อมแล้วเว้ย้
ว
ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่านะ Turkey Town เจอกันเลย
ลุยโล
ว่าจ้า
ไป ตอนนี้ทุกคนโหทำไม map มันสดใสจังวะเนี่ย
สว่างจ้าเลย
โอ้ยไม่ชินตาเลยแฮะ
พวกนายติดตัวลงตัวเลยนะมันมา3ทางเลยนะเว้ยตรงนี้
โอ้ยแล้วจะลงยังไงเนี่ย
นี่นินจาไปก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะลงตัวนี้ทุกคนครับนี่เป็นตัวที่อ่อนที่สุดเลยผมลงมุมนี้แล้วกันนะประมาณนี้เลยลองดูซิการโจมตีเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้อะลองดูเอเล่นในลงตัวกระเพงบางชั้นน่ะโหไม่ได้โชว์ฝีมือเลยว่ะตัวนี้
เดี๋ยวนายก็ได้โชว์แล้วกำแพงฉันกำลังจะพัง
โดย status ตัวนี้ทุกคนครับคือเริ่มต้น250 damage นะแล้ว cooldown แค่1วิเท่านั้นนะพวกนายนะเว้ย
โอ้นี่มันตัวต้นเกมชัดๆอะ
ระหว่างรอให้พวกส้วมมันโหดขึ้นทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเดินดู map ดูซิรู้สึกว่า map จะมีด้านบนด้วยนะเอาตัววางด้านบนได้ไหมนี่ว่าเหมือนจะไม่ได้แหวมาลองโอ้โหดูพวกนายดิการโจมตีแบบนี้ว่าเหมือนพ่นขี้ปากออกมานะ
ว่าแต่มันคือใบอะไรอ่ะ
มันคือไก่ไม่ใช่หรือไงเล่า
อ้าวไก่รอ
เดี๋ยวผมมาลองอัปเกรดดูทุกคนครับมา350อัปเกรดดูซิเป็นไงบ้างนี่ประมาณนี้เลย damage ก็เพิ่มไป300แล้วก็ 0.5 วิโจมตีโอ้โหถือว่าตัวเริ่มต้นมากเลยนี่เดี๋ยวผมจะมาลงตัว2ด้วยทุกคนครับนี่ผมยืนข้างกันแล้วกันโอ้โหตัวนี้คือวงเริ่มต้นนี่อย่างแบบว่ากว้างมากเลยลองดูตรงนี้เลยแล้วกันนะนี่ประมาณนี้เว้ยพวกนาย
แล้วนี่ทำอะไรได้เนี่ย
ขอลองดู damage ตัวนี้หน่อยสิเริ่มต้นทำไมเริ่มต้นโคตรเยอะเลยเริ่มต้น400เลยนะ อันนี้อ๋อเนี่ย
โอ้ยควางไก่โอ้โห
ฉลามชอบว่านายไปกระโดดรับดีไหมเข้าปากนายเลยเว้ย
มาจะ มา
และเดี๋ยวผมจะมาลงตัวนี้ทุกคนต่อเลยแล้วกันนะนี่ค่อยอัปเกรดทีหลังนะครับลงเรียงกันเลยนี่คือเป็นตัวลำโพงแบบนี้เลยพวกนายดูสิ
โอ้โห
รู้สึกว่าตัว Turkey เนี่ยทุกคนครับมันจะ cooldown น้อยมากๆเลยนะเว้ยขนาดเริ่มต้นนั้นเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยแน่
ไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะ
เออก็ตีธรรมดานี่
แบบนี้เลยทุกคนคะไม่มีอะไรมากนะคะผมโอ้โหนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้
โอ้ยกระบองเพชรนี่เก่งอย่างเดียวเลยอะเนี่ย
ฉันว่าตัวเนี้ยแบกได้แน่นอนนะครับทุกคน
จำไว้เลยทุกคนถ้าไม่มีตัวลงเอาตัวนี้ไปลงเลย
นายพูดจะกับมันหาง่ายอะนะโอเคพวกนายนะเดี๋ยวฉันจะมาลงตัวนี้เลยเป็นตัวที่หายากที่สุดในกล่องเทอร์กี้เลยนะไอ้เล่นนายถอยหน่อยสิ
หลบให้เลย
วงนี่คือเป็นสีแดงทุกคนและแบบนี้ทำอาหารแบบนี้เลยเว้ย
ว่าได้เชฟ
สุดยอดเลยทุกคนก็เป็นเหมือนเชฟนะครับแล้วก็มีวัตถุดิบด้วยนี่นั่นเอาพริกปลาใส่ toilet ปะวะนี่ไหนมาลองดูการโจมตีอีกรอบนึงทุกคนครับสำหรับตัวนี้ดูพ่อครัวของเราโอ้โหดู
ว้าวปลาแป้ง
อ๋อ
โอ้แป้งพิซซ่าบิน
เสิร์ฟอาหารมาเนี่ยเลยล่ะครับเชฟ
วันนี้เขาซ่อนระเบิดไว้ในพิซซ่าหรือไงเนี่ย
ลืมพาทุกคนมาดูตรงนี้เลยนะคะนี่คือเป็นเมืองของเทอร์กี้นะที่เราต้องมาปกป้องนะเว้ยเมืองใหญ่มากเลยพวกนายดูดิ
เพิ่งเคยเห็นแมปที่เมืองใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เออปกติจะเป็นบ้านหรือไม่ก็ปราสาทอะไรแบบนี้
นี่คือแบบแปลกแหวกแนวมากทุกคนใหญ่มากนะคะผมนี่บริเวณแบบนี้เลย
ฉันคือไททัน500 เมตร
ลิ้นเป็นอะไร
เออลิ้นพันอ่ะ
โอ้แล้วเดี๋ยวนะนี่มันคือปราสาทของใครกันนี่มาตั้งโดดเดี่ยวตรงนี้
โอ้สีเขียวแบบนี้ปราสาทนายหรือเปล่า
อาจจะเป็นไม่ได้นะเพราะว่าฉันคือเจ้าชายกบไง
โอ้โห
โอ้ยขอตังค์หน่อยเจ้าชายกบ
โอ้ยตอนนี้เจ้าชายยาจกอย่ามาขอ
ว้าย
นี่ทุกคนงานเอฟเฟกต์อลังการแบบนี้เลยโจมตีไปเลยนี่ปลาไปเลยโหดมากอารมณ์เหมือนไอ้เนี่ยแจกลงทาน toilet เนี่ยตอนนี้ผมมาเกตเชฟทีวีแมนทุกคนครับมาเป็นเวล3นะแล้วดูวงดิมันมีสีแดงกับสีเหลืองนะเว้ยแบบนี้เลยอ๋อ
ว้าว
damage อยู่ที่ 2,000 โอ้โหถือว่าแรงอยู่นะ 2,000 1 วิ
ใช่ไวมากๆเลย
สมแล้วได้เป็นตัวหายากทุกคนครับในกล่องตุรกีนะครับผม
เทอร์กี้
แต่จะว่าไปนะแบบนี้เป็นแบบที่ดูสดใสมากเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยดูแสบตาสุดๆ โอเคพวกนายไม่ว่าอะไรก็ไม่เป็นไรตัว Turkey Speaker Man นี่ทุกคนครับเลเวล4แล้วนะพลังโจมตีสูงสุดคือ600แล้วก็ cooldown 0.25 วิ
ว้าว
ว่าแต่จะว่าไปนะทำไมเหมือนในชิ้นส่วนไก่มันหายไปเนาะดูดิตอนแรกมันมีบนหัวนี่ส่วนตอนนี้ทุกคนเวล3นี้ไอ้นี่ก็หายไปแล้วนะครับไอ้ขนนกนะครับผมหายไปแล้วเหมือนกันนะ
เออข้างหลังอ่ะ
เออ ทำไมไม่กลายเป็นขนสวยๆเล่า
เออจะเอาออกทำไม
คือมันใหญ่มากเลยทุกคนครับหมายถึงหัวเอเลี่ยนใหญ่มากบังเลยนี่ตรงนี้
ว้ายโหโอ้ฉันก็นึกว่าขนข้างหลัง
ตอนนี้ผมอยู่ที่ wave 22นะครับแต่ละตัวของไอตัวเทอร์กี้เนี่ยทุกคนมันอัพแบบราคาแพงมากเลยนะดูดิ 5,500 4,000 แล้วก็ตัวนี้ก็ 4,000 แบบโคตรเยอะนะ
รู้สึกว่าแพงทุกตัวเลยเนี่ยที่อัพนะ
และตังก็มีน้อยอยู่ช่วงนี้
ถึงแม้ว่าราคาลงมันจะถูกทุกคนครับแต่ราคาอัพนี่คือไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับโคตรแพงตอนนี้ตัวลำโพงนี่ทุกคนครับผมอัพเต็มแล้วนะ damage ที่ 1,800 แล้วก็ cooldown 0.2 วินะครับดูดีตีโคตรรวนแน่
โอ้ปลารัวๆปลาไกลเลย
ดูเดี๋ยวทุกคนนี่โดนพริกปลาเข้าตานะครับผมนี่แบบนี้เลย
ไม่หยุดอยู่นิ่งๆเลย
ส่วนตัวนี้เป็นตัวต่อมาทุกคนที่บอกอัพเต็มแล้วนะคะผมนี่โอ้ตัวนี้โหดมากนะโจมตี 3,000 แล้วก็ 0.2 วิเลยนะเว้ย ดูไก่ที่ปลาทุกคนยังรัวแล้วก็เรืองแสงด้วยดูดิปลารัวมาก
โอ้อย่างเท่เลย
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่1ตัวนี้ทุกคนครับที่ผมต้องมาอัพนะซึ่งใช้เงิน 8,500 นะคะต่อไปไม่รู้ขั้นสุดท้ายด้วยหรือเปล่า
อย่าขั้นสุดท้ายเลยนะฉันอยากให้มันมีสัก10ขั้นไปเลย
สงสารเงินในกระเป๋าฉันเถอะ
จะกบจะอัพไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย
โอเคทุกคนครับโอเคเรียบร้อยขั้นสุดท้ายเว้ย
โอ้ย damage 8,000 เลยอะเนี่ย
0.5 ด้วย
ผมจะเน้นตัวเชฟทุกคนครับเพราะว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วมั้งก็เลยเอามาแบบรัวๆเลยทุกคน
แถมฉันชอบเอฟเฟกต์ของเชฟสุดเลยอะเนี่ยระเบิดน่ะ
ดูดีโคตรอลังการเลยทุกคนครับดู
ระเบิดรัวๆ
ระเบิดจนมองไม่เห็นเลย
ตอนนี้เราไปอยู่ใน wave 40 แล้วทุกคนครับปกติเวลามีด่านใหม่มาใช่ไหมพวกเราจะแพ้นะเว้ยเนอะแต่นี่ดูไม่เหมือนจะแพ้เลยแน่
เหมือนดูจะผ่านได้สบายๆเลย
นี่ขนาดพวกเราตั้งใจมาโชว์ตัวเฉยๆนะเนี่ย
แต่ว่านั่นแหละนะเรามีตัวขนาดนี้ไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ
<laughs>
นี่ควันดำรถกระบะปะนี่
มองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยดำเกินไปจนมองไม่เห็นแล้วเว้ย
ใช่
ตอนนี้ทุกคนครับเราอยู่ที่ wave 49 แล้วทุกคนครับใกล้จะ wave 50 แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหน้าตาบอสของ map นี้นะครับมันจะเป็นยังไง
ขอให้เป็นไก่งวงสุดยิ่งใหญ่เลยนะเว้ย
อยากเห็นไก่เดินมา3ตัว
โอ้โหตัวเดียวพอไหม สมมติว่าเราจัดการมาเสร็จใช่ไหมเราเอาเนื้อไก่ไปกินดีกว่านะ
หวังว่าจะไม่ท้องเสียนะ
มาแล้ว
โอ้ยตัวเล็กแค่นี้แล้วเลือดเท่าไหร่แน่
12 ล้านหรือเปล่า
โอ้โห
ตรงนี้คือมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยทุกคนครับนี่ผมพยายามจะดูตัวบอสแต่ไม่เห็นเลยว่ะ
โอ้มีแต่ควันดำอ่ะ
ไหนมาลองดูซิโหพวกนายได้กินไก่ย่างไหม
โอ้หอมมากเลย
ตอนแรกคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ทุกคนครับแต่ว่าตัวแค่นี้นะไม่ได้ใหญ่เหมือนในฮาโลวีนนะเว้ย
อ๋อผิดหวังจังเลยนึกว่าจะเห็นไก่เดินได้
โอ้3 คนกินไม่อิ่มนะเนี่ย
โห โอ้ยพวกนายดูดีมีปล่อยเลเซอร์ด้วยนะเจ้าไก่เนี่ย
ตายไปซะมาเป็นของกินเถอะ
เนี่ยใกล้ๆเชฟด้วย
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าด่านเนี่ยมันง่ายกว่าด่านสุสานนะเว้ยเนาะเพราะว่าเรื่องมันน้อยกว่าตัวฮาโลวีนเยอะ เรียบร้อยทุกคนกับโหแล้วดูเงินดี
โอ้ยได้เงินอย่างเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไม่พังเลยเหรอเมื่อกี้เราใช้เวลาทุกคนครับนี่ไปเกือบชั่วโมงนึงเลยนะนี่คือผมเล่นแบบไม่ได้จริงจังมากแล้วก็ไม่ได้สคริปต์นะครับก็เลยเวลาเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวผมมาสุ่มตัวด้วยแล้วกันนะเผื่อดวงดีได้อีกตัวหนึ่งจะได้แบ่งพวกนายนะโอเคสุ่มเลยตัวแรกมาโอเคเกลือ
ว่าจ้
ไปเลยแบบรวดเร็ว
โอ้ยฉันได้ legendary ด้วยแฮะ
ฉันไม่ได้อะไรเลย
อีกรอบหนึ่งทุกคนครับมาดูซิดวงดีไหมโอเคดวงไม่ดีนะทุกคนแค่นี้แหละ
โอ้ฉันได้ legend
บ๊ายบายทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง 35 บาทเท่านั้น
ขอตัวไปกินเนื้อไก่ก่อนละกันนะเพิ่งได้มาตัวใหญ่ๆเลยเมื่อกี้
ทุกคนครับเมื่อกี้คือมันได้กล่องไอ้นี่ด้วยนะกล่องตุรกีทุกคนครับได้มา1กล่องนะเว้ยแล้วฉลามคือดวงดีมากเปิดได้ mythic เลยนะทุกคนฉลามลองใส่โชว์สิ
นี่แน่
ดูดิทุกคนครับ
โอ้โห
คือแบบว่า1กล่องนะเว้ยเล่นได้ตัวอะไรแน่
ฉันได้ตัว epic อ่ะ
โอ้ยฉันนี่มันคนดวงดีฉันต้องถูกหวยแน่เลยขอตัวไปซื้อหวยก่อนนะเว้ย
อ๋อย
ดวงนายน่าจะหมดแล้วแหละตั้งแต่ได้ mythic อ่ะ